ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำตรายางด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสั่งทำตรายางที่ร้าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมทำยังไง
เข้า Google พิมพ์คำว่าแบรนด์คลาว คลิกลิงก์แรกครับ เข้าสู่เว็บไซต์สร้างโลโก้ พิมพ์ธุรกิจของคุณรูปแบบโลโก้และตัวอักษร พิมพ์ชื่อธุรกิจ เช่น AP หอพัก ประเภทธุรกิจ เช่น หอพัก จะมีโลโก้ให้เราเลือกถึง 300 โลโก้เลยนะครับ ถ้าเลือกโลโก้แล้วให้เราทำการปรับขยายหรือลบ ใช้โปรแกรม Word หรือ PowerPoint แทรกโลโก้และที่อยู่ ดึงใบเสร็จหรือบิลต่างๆที่ต้องการพิมพ์โลโก้ที่อยู่ลงไป ใส่ลงไปบนเครื่องปริ้นและทำการสั่งปริ้นที่โปรแกรม จะได้บิลประทับตรายางหรือประทับตราโลโก้ นำบิลไปเก็บไว้เขียนหรือนำบิลไปใส่ไว้ในเล่มที่ทำการฉีก เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ ตรายางด้วยมือเราเอง